สวัสดีตอนบ่ายจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาเก็บสตรอเบอรี่จ้า สวัสดีจ้า พี่รอน พี่รอนหนุ่มใหญ่มาดเข้มมาช่วยเก็บด้วย ดูสิสตรอเบอรี่เอาสองสองอันเลยจ้ะ ดูเสื้อของเขาซะก่อน เสื้อของเขาจ้ะ buffalo เมียของเขา เคยเลี้ยง buffalo จ้ะ เลี้ยงควายเขาก็เลยชอบ เขามีราสเบอร์รี่ด้วยจ้า ทางผ่าน ดูสิ เขาปลูกในอุโมงค์จ้ะ อุมในอุโมงค์จะได้ จะได้ร้อน ร้อน โอ้ มีคนเก็บด้วยละจ้ะ อืม เก็บอยู่ ในอุโมงค์อากาศจะได้ร้อน จะได้สุกไวๆจ้ะ เขารับจ้างเก็บ ตอนที่ส้มมาอยู่อังกฤษใหม่ๆ พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นก็เก็บสตรอเบอรี่จ้ะ แต่เขาจะปลูกไว้ตรงดิน เจ็บ เจ็บแล้วปวด ปวดหลังมากๆเลยจ้ะ เหมือนเกี่ยวข้าว เก็บวันหนึ่งบางทีได้เยอะ มีอยู่วันหนึ่งได้เยอะ เจ็ดสิบกว่าปอนด์จ้ะ ในช่วงนั้นปีไอ้หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจ้ะ ช่วงนั้นก็ยี่สิบกว่าปีมาแล้ว เงินไทย เงินไทยแพง เอ่อ เงินปอนด์ไปแลกเงินไทยได้เยอะมากจ้ะ ประมาณเจ็ดสิบสองบาทต่อหนึ่งปอนด์จ้ะ ช่วงนั้น เดี๋ยวนี้ก็ถูกอยู่จ้ะ สี่ เอ่อ หนึ่งปอนด์ได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบาท ส้มเพิ่งส่งไปเมื่อสองสามวันที่แล้วจ้ะ ดูเขา เขา เขาปลูกไว้ในอุโมงค์ โน่นนะ โน่นนะจ๊ะ สตรอเบอรี่ สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม มา มาจ้ะ มาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยกัน ดูสิ เขายกขึ้นสูงมากเลยจ้ะ ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มเก็บให้ ไอ้ ให้ปวดหลัง เดี๋ยวขอชิมสักลูกก่อนนะจ๊ะ อืม สองลูกก็ได้จ้ะ อืม อืม อร่อย สามลูกแล้ว ส้มไม่น่ากินหรอก เพราะว่าตอนที่รับจ้างเก็บสตรอเบอรี่ เห็นลูกใหญ่ๆแดงๆแบบนี้ กินไปตั้งสิบกว่าลูกนะ แล้วก็พอกินไปแล้วปวดท้องจ้ะ เหมือนจะอ้วก ก็เลยเก็บสตรอเบอรี่ไม่ได้เลย น่าจะจำเอาไว้ พอแล้วจ้ะ แค่นี้ก่อน ไปจ้ะ ลูกแบบนี้อร่อยดีจ้ะ อืม อืม สุดยอดจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆมาเก็บด้วยกัน เก็บแป๊บเดียวได้เยอะมากจ้า สดสดสตรอเบอรี่ ดูสิจ้า ยังไม่หมดเลยจ้า มาจ้ะเพื่อนๆ มาช่วยเก็บหน่อย ลูกแดงๆ อันนี้ลูกชมพู ดูเอาเถอะจ้ะข้างล่าง ก็หลายพันต้นอยู่จ้ะ ดกมาก ชอบไอเดียปลูกสตรอเบอรี่แบบนี้มากจ้ะ ไม่มีการปวดหลังจ้ะ ดูสิ เขาทำไว้ เขาทำได้อย่างสุดยอด ชอบมาก เพื่อนๆคนไหนอยากมาก็มานะจ๊ะ ดูสิ ไม่ต้องก้มให้เหนื่อย ไม่เหมือนตอนที่ส้มมาอยู่อังกฤษใหม่ๆ ก้มจนปวดหลังจ้ะ สุดยอด ของส้มก็ได้เต็มแล้วล่ะจ้า เต็มตะกร้าที่เขาให้แล้ว แต่ แต่ก็ยังเก็บอีก อยากเก็บอีกจ้า มันเยอะมาก แล้วก็ลูกใหญ่ๆ เห็นแต่ขาพี่รอน เขาให้ เขาให้ตะกร้ามา ยังไม่รู้เลยจ้าว่าราคาเท่าไหร่ แต่ของส้มได้เต็มแล้ว <laughs> ของพี่รอน ของพี่รอน เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูของพี่รอน You got many? อ๋อ พี่รอนยังได้ไม่เยอะเลยจ้ะ แต่ของเขามีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวมาช่วยพี่รอนเก็บ โอเค
No, there's room in that basket for some more.
อือฮึ อืม
Big one in there.
สูงมากจ้ะดูสิ ไม่ต้องก้ม
No, no.
<laughs> เขาบอกว่าควาย ควายก็ยังมาอยู่ด้วย <laughs> เงาะงอ
No.
<laughs> มามาจ้าเพื่อนๆดูสิ โอ้ ลูก สวยๆ สตรอเบอรี่จ้า โอ้ ลูกใหญ่ๆ ขอกินลูกใหญ่ๆก่อนนะ อืม หกลูกแล้วนะจ๊ะ พอแล้ว เดี๋ยวไม่สบาย เก็บจ้ะเก็บ ใส่ตะกร้า ลูกนี้ เอาแต่ลูกใหญ่ๆจ้ะ โอ้หนักแล้วจ้ะเริ่มหนักแล้วโอ้ย โอ้ ว่าจะพอแล้ว โอ้ร่วง โอ้ย นี่ต้องปล่อยไว้แล้วละจ้ะ เต็ม สงเสียดาย ลูกเบ้อเร่อเลย เต็มจริงๆ เต็มมากๆ ไปกลับจ้ะ เต็มเลยจ้า สองตะกร้า ก็ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เขาต้อง เขาขายเป็นน้ำหนักจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ้าว่า เป็นเงินเท่าไหร่ พอเก็บเสร็จแล้วก็ชั่งจ้า โอ้
Runaway one. There you go. Can I get anything else for you?
Yes, um, can you tell me how much it is, please, this two?
Thirty-one thirty-four.
Yeah, thank you. สามสิบกว่าปอนด์จ้ะ สองตะกร้านี่ สามสิบกว่าปอนด์จ้า สองตะกร้านี้ คิดเป็นเงินไทยก็ พันกว่าบาทจ้ะ ก็ไม่เลวเลยจ้ะ ไปเก็บเอง เก็บเองเอาลูกใหญ่ๆ เขาก็มีขายอยู่นะจ๊ะ มีขาย ตรงนี้นะจ๊ะ เขาเก็บมาขาย แต่ลูกจะ จะไม่สวย จะไม่สวยเท่าไปเก็บเองจ้ะ อันนี้เขาขายจ้ะ มี มีเชอร์รี่ด้วยจ้ะ แต่เชอร์รี่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่จ้ะ ชอบกินสตรอเบอรี่
Okay, bye. Bye-bye. Are they having lunch?
ส้มหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบนะจ๊ะ ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ส้มขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สดชื่น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า